สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคการคูณเลขหลายหลักเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าคำตอบมันจะผิดนะแล้วก็อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะคลิปนี้นะคะก็จะมาแก้ไขนะคะ วิธีการทำนะคะก็คือเราเนี่ยจะใช้ตารางในการช่วยในการคูณเลขเนาะเลขหลายหลักนะคะ อาจจะเป็น5หลัก6หลัก4หลักอะไรอย่างนี้นะคะ การสร้างตารางเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ เลขที่เราจะนำมาคูณเนาะอย่างเลขที่เราจะมานำมาคูณในวันนี้นะคะ จะยกตัวอย่างเป็น5หลักนะคะ คูณกับ4หลักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตารางที่เราจะสร้างในวันนี้นะคะ จะเป็นตาราง5คูณ4นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็น5ช่องคูณด้วย4ช่องดังรูปแบบนี้เลยอ่ะพอเราสร้างตารางเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเนี่ยนำตัวเลขที่เราจะคูณเนี่ยมาเขียนไว้ด้านนอกนะคะ โดยจะเรียงจากด้านซ้ายมาด้านขวา แล้วก็เรียงจากด้านบนมาด้านล่างนะคะ เราก็เรียงมาเลยเนาะก็จะเป็น12,345คูณด้วย 6,000 นะคะ789เนาะ ประมาณนี้พอเราใส่ตัวเลขเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะ ให้เราเนี่ยขีดเฉียงนะคะของแต่ละตารางนะคะ ขีดเฉียงแบบนี้ ของแต่ละตารางเลย โอเคพอเราขีดเฉียงแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์ ให้เราขีดเฉียงแบบนี้นะคะ เป็นแนวแบบเฉียงเฉียงเฉียงแบบนี้ก็คือตารางแต่ละช่องเนี่ยมันจะต้องถูกผ่าครึ่งนะคะ เหมือนแบบผ่าครึ่งแซนด์วิชประมาณนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเนี่ยนำตัวเลขนะคะ แต่ละแถวเนี่ยมาคูณกันเนาะอย่างแถวตรงเนี้ยเราจะถือว่าเป็น9ใช่ไหมถ้าเราจะคูณกันเนี่ยอย่างสมมติว่าเราจะเริ่มคูณตั้งแต่จะใส่ตัวเลขตั้งแต่ตารางนี้ใช่ไหมคะเราก็ให้เอา9เนี่ยมาคูณกับ1เนาะเพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็น9แล้วก็ทางด้าน แนวตรงเนี่ยเป็น1ใช่ไหมเราก็เอา9มาคูณกับ1ค่ะแล้วก็ใส่คำตอบที่อยู่ด้านล่างตรงนี้จะเป็นหลักหน่วยนะคะ ส่วนที่อยู่ด้านบนตรงนี้จะเป็นหลัก10นะคะเดี๋ยวมาเริ่มคูณกันเลยเนาะ9คูณ1เป็นเท่าไหร่คะ9 1 9ถูกไหม9อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมเราก็ใส่ช่องล่างนะคะ ส่วนหลัก10เนี่ย มันไม่มีตัวเลขใช่ไหมคะให้เราใส่0นะคะเราก็ใส่0เข้าไปแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็คูณต่อมาเรื่อยๆเอา9มาคูณกับ2นะคะ9 2 18ใช่ไหมคะหลัก10ก็เป็น1หลักหน่วยก็เป็น8แบบนี้9 3 27เนาะ9 4เท่าไหร่คะ36อันนี้เราเอาตัวเลขที่มันแบบคูณง่ายๆเนาะ9 5 45แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ มาดูแถวที่2ก็เหมือนเดิมนะคะ แถวนี้มันจะเป็น8นะคะ ชนกับ1 2 3 4 5แล้วก็คูณเหมือนเดิมเลยเอา8มาคูณกับ1ก็เป็น8นะคะ ก็ใส่เหมือนเดิม8คูณ2 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8คูณ4 8 4 32 8 5 40ต่อมานะคะ มาดู7ตรงนี้กันบ้างเหมือนเดิมนะคะ7คูณ1ก็คือ7 1 7 7 2 14 7 3 21 อ่ะ7คูณ4 7 4 28 7 5 35อ่ะต่อมานะคะมาดู6บ้างอ่ะ6คูณ1 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30ใช่ไหมอ่ะพอเราคูณเสร็จปุ๊บนะคะต่อมาขั้นตอนสุดท้ายเนาะให้เราบวกเลขนะคะในช่องแต่ละช่องนะคะในช่องแต่ละช่องก็คือจะบวกแบบนี้ช่องนี้บวกกันช่องนี้บวกกันช่องนี้บวกกัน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 แล้วก็บวกกันแบบนี้นะอ่ะเรามาดูช่องแรกกันก่อนเนาะอ่ะช่องแรกนะคะ5ผลลัพธ์มันก็คือ5ใช่ไหมเพราะมันไม่มีตัวบวกอ่ะเขียนไว้ก่อนต่อมานะคะช่องที่2ตรงนี้6บวก4เป็นเท่าไหร่คะก็เป็น10อ่ะต่อมานะคะช่องที่3นะคะ7บวก3ก็เป็น10ใช่ไหมบวกอีก2ก็เป็น12 12บวก4ก็เป็น16อ่ะ16บวก5เป็นเท่าไหร่คะ16บวก5ก็เป็น21ถูกไหมอ่ะ21เราก็ใส่ไว้ก่อน แบบนี้อ่ะ ต่อมานะคะแถวต่อมาก็มาบวกเหมือนเดิมนะคะอ่ะ8บวก2เป็น10อ่ะ10บวก4ก็เป็น14 15 16 17 17 18 19 20นี่ก็เป็น28เนาะ28อันนี้ก็เป็น9บวก1ก็เป็น10 16 17 18 19 20 21 21บวก4ก็เป็น25 25 26 27 28นี่ก็เป็น28อ่ะนี้ของแถวนี้นะคะอ่ะมาดูของแถวนี้กันบ้างก็เป็น8บวก1ก็เป็น9 9 10 11 12 13 13บวกอีก10ก็เป็น23 23 24 25อ่ะต่อมาช่องนี้นะคะ7 8 9 10 11อ่ะช่องนี้ก็เป็น7โอเคอ่ะคราวนี้นะคะเราได้คำตอบของแต่ละช่องแล้วนะคะส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยก็คือ0อ่ะ0มันก็ไม่มีค่าเนาะอ่ะคราวนี้นะคะเราก็มาใส่คำตอบของ ตัวเลขนี้กันเลยนะคะตรงนี้มันก็คือหลักหน่วยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะคะต่อไปเรื่อยๆเนาะอ่ะมาดูหลักหน่วยกันก่อน หลักหน่วยคำตอบก็คือ5ใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลย5หลักหน่วยอ่ะต่อมาหลัก10คำตอบก็คือ10ใช่ไหมคะให้เราใส่0นะคะแล้วก็ทด1อ่ะต่อมานะคะหลักต่อไปคำตอบก็คือ21ใช่ไหมอ่ะ21เนี่ยมันทดอยู่1ใช่ไหมมันก็กลายเป็น22ใช่ไหมคะให้เราใส่2แล้วก็ทด2ในหลักถัดไปอ่ะต่อมาคำตอบเป็น28ใช่ไหมคะ28บวกอีก2ก็เป็น28 29 30ใช่ไหมคะ30ก็ให้เราใส่0แล้วทด3ในหลักถัดไปอ่ะต่อมาเป็น28เหมือนกันใช่ไหมคะ28 บวก อีก3ที่ทดไว้28 29 30 31ใช่ไหมคะ31ก็ใส่1แล้วก็ทด3ในหลักถัดไปอ่ะต่อมาหลักถัดไปเป็น25ใช่ไหม25บวกอีก3ก็เป็น28ก็ใส่8แล้วก็ทด2ในหลักถัดไป ต่อมาอันนี้เป็น11ใช่ไหมคะ11บวกอีก2ก็เป็น11 12 13ก็ใส่3แล้วทด1ต่อไปก็คือเป็น7ใช่ไหมคะเป็น7อ่ะแต่เราจะใส่7อย่าลืมว่าเราทดไว้1ก็คือเป็น8นั่นเอง หลักถัดไปก็คือเป็น0ถูกไหมเป็น0ก็ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะว่า0ข้างหน้ามันไม่มีค่าอยู่แล้วเนาะเราก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะคะข้อนี้คำตอบออกมาก็เป็นเท่าไหร่คะเนี่ย83,810,000ใช่ไหมคะ205นั่นเองข้างบนนี่คือเป็นการทดเนาะไม่ต้องไปสนใจนะคะนี่คือคำตอบนั่นเองอ่ะเป็นไงคะยากไหมคะถ้าทำแรกๆเนี่ยอาจจะดูแบบสับสนเนาะเพราะว่าเราไม่คุ้นชินกับการคูณแบบนี้นะคะแต่ถ้าเรามาตั้งคูณปกติเนี่ยตัวเลขมันก็จะเยอะเหมือนกันนะคะก็ลองไปปรับใช้กันดูเนาะเผื่อใครจะชอบเทคนิคการคูณแบบนี้นะคะหรือว่าใครจะคูณแบบเดิมก็ได้เนาะเพราะว่าคำตอบออกมาเนี่ยมันก็เท่ากันนะคะอันนี้เป็นแค่เทคนิคทางเลือกนะคะเฉยๆนะคะเผื่อใครอยากจะลองแบบเปลี่ยนแนวนะคะลองมาคูณแบบนี้ดูนะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย